ค่ะกราบสวัสดีค่ะ ลุงแตงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุงค่ะ
เออสวัสดีครับทุกคนให้โชคให้มานทุกคนงอนนี่
ค่ะมื้อนี้ก็
ปิดท้ายรายการในวันที่หนึ่งมื้ออื่นเอง
ค่ะ
ค่ะมื้อนี้
ให้ให้โค้งสุดท้ายไปเลย
ก็เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ
โค้งสุดท้ายบ่ลุงวะ
โค้งสุดท้ายแล้วนี่
ค่ะ
ค่ะ มาติดตามเรื่องราวความฝันของลุงแตงเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดก็ฟังไปพร้อมๆกันค่ะ กับความฝันของลุงเพิ่นเนาะค่ะ
อ่า
ฝันมาจังไรลุง
เออพันว่าเขามานอนข้างเนาะมันนอนเฮี้ยงข้างนี่มันนอนข้างนี่ล่ะนี่เขานอนข้างนี่เขานอนอยู่ปาดเขาคุยเสือออกบานเขาคุยเสือเขาก็จับนุ่มเขาโหมกันโหมกันข้างเดียว
อ๋อ เป็นผู้หญิง
ผู้หญิงตะกี้เป็นผู้ชายมันเป็นเป็นผู้หญิงบาน
เพิ่นมาจักคนคุณลุง
ผู้เดียวคือกันมันนอน
แตะกี้เป็นผู้ชาย
คือคือเอาผู้ชายแล้ว
บ้านนี้นอนไปนอนมาเป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงมันก็จับนมเพิ่นโหมเขากันมา
โอ
ให้ให้มาเป็นอันเดียวกัน
้
เอาเป็นอันเดียวกันไปจับมือข่อยไฟมา
โอ้ จับมือใส่ใส่นมเพิ่น
จับดึงใส่โอ้บ่จับดอกบ่บายดอกบายต้องบายพุ่นน่ะ
ต้องบาย
ดึงใส่ดึงใส่ดึงใส่อยู่นะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วโดแล้วก็ได้บายของเพิ่นนะบายนมเพิ่นน่ะ
ค่ะ
บายก็บายก็ก็มาไว้เอาไว้ตักคือเก่ามันก็ดึงมาใส่อีกเลยเลยกอมันนะ
เพิ่นนั่นคุยเสื้อออกเอาเองบ่ค่ะ
เพิ่นเสือเองเพิ่นเพิ่นนอนเองเพิ่น
อ๋อค่ะ
นอนลงข้างๆกี่นั่งในตัวเอง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเพิ่นมานอนลงข้างๆเอาหัวมาตะพุ่นดึงมือใส่สองสามเทื่อนะ
ปินหัวมาทางตะเวนตก
เออบาดนี้เพิ่นเลยคือบ่อยากจับหรอกบ่อยากจับดอกตัว
ค่ะ
จับดึงแขนใส่อีก ดึงทีละกำขอมือดึงใส่
อ๋อ
เลยไหว้เพิ่นบาดเลยว่ากันเลยย่างหนีไปย่างไปกลับมานำมาอีกนำมาอีกเลยเพิ่นให้ให้ไปไหว้อีก
นำมานำถึงเรือนเลยบ่คุณลุง
เออบ่แม่นจังเฮือนไผดอก
จักอยู่หม้องใด
เออจังอยู่หม้องใดแต่ว่ามันคุมให้ไหว้
แต่ว่าเพิ่นนำเพิ่นนำลูกมาอีกอยากให้บายอีก
เออ ให้ไหว้อีก
ค่ะ
เลยหูเมื่อนะมันมาพันสอนอีกในคืนที่สองนี่คืนวานนี่
ค่ะ
ค่ะ
มาพันมาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ย่างมาปุ๊บซื้อแล้วบ่เลขนั่นน่ะเพิ่นว่าบ่ทันได้ซื้อแล้วว่ามันมัน
อั่นผู้เก่าบ่ค่ะ
ผู้นั้นละ
ผู้หญิงผู้เก่านี่
เออเพิ่นย่างหามาซื้อแล้วบ่เลขบ่ได้ซื้อแล้วมันหาบ่มีข้อยเลยว่านะ
อ๋อค่ะ
หาซื้อบ่มีได้เลขตัวนี้ว่า
ค่ะ
อืม
ต้องต้องซื้อเด้อเพิ่นว่านะ
ค่ะ
จ้องย้ำ เพิ่นก็เลยย้ำ
ต้อง มันมาย้ำตัวมันย่างมามันย่างมันหันหน้าไปพู้นข้อยก็หันหลังใส่มันมันก็ย่างไปนี่
อื
มันถามซื้อแล้วบ่เลขมันบ่
ม
หะ
ว่า
ค่ะ
ลุงไปเลยบ่
อืมย่างย่างไปเลย
ค่ะ
มันก็ถามซื้อแล้วบ่เลขบ่ตัวหาบ่มีตัวว่า
ค่ะ
ค่ะ
เลขของเพิ่นให้ข้อยให้นั่นข้อยให้751ตัวเดียวนะตรงๆไปเลยนะ
751 ตัวเดียวตรง
อือ
ๆ เลยบ่คุณลุง
เออสองตัว51ตัวเดียวว่าซั่นนะ
751 บ่
751
อ้อ
ผมมันคุมมือข้อยดึงมือข้อยใส่นะบ่าย
แต่ว่าคุณลุงนี่บ่อยากจับนม แต่ว่าเขาก็
ดึงไปใส่
ดึงมือไปใส่
จับข้อมือใส่ จับไปดึงให้ไหว้ให้มัน
อ๋อ
เลยไหว้ว่ามัน
บายเทื่อแรกนี่คุณลุงก็บายอยู่ แต่ว่าก็เอามือเข้ามาไว้คือเก่า
เอาไว้ไว้ตักคือเขานั่งแน่นี่หน่อยนั่งโคตมาแน่นี่
อืมค่ะ
ค่ะ
คือนั่งสมาธินะข้อยนั่น
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ดึงมาใส่อีก
ดึงมือไปใส่นม
โอ้
ตัวนี้
อีก
เออเออ
ตัวนี้ลุงลุงสิมักบ่เพราะว่าก็เคยฝันแนวนี้อยู่ มันมันจะกะสิคนละคนเนาะสิให้ลุงตีเป็น
มันก็ ข้อยสิว่าข้อย
ผู้ชายนั่น
ข้อยสิว่า หาหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่ล่ะตัวเดียวเท่านั้น
หาหนึ่งสี่หนึ่ง
51
เออสองตัวเพราะว่าผู้หญิงนะมันเป็นผู้หญิงแม่นมมัน
กับ 41
ผู้ชายกลับเพศเป็นผู้หญิงนี่มันเป็นสี่ได้ลูกเนาะ
เออ สี่เขาก็สี่หนึ่ง
แม่นค่ะ
ค่ะ
หาหนึ่งเขาให้เน้นตัวนี้นะเรื่อง
ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
ว่านี่ให้เน้นตัวนี้
ค่ะ สี่หนึ่งหาหนึ่งเนาะ
หรือว่าสิเป็น 0 ก็ได้ เพราะว่านมเนาะ
บ่ไปศูนย์บ่ได้
บ่ได้บ่คะ
บ่ได้เป็นหนึ่งอย่างเดียว
เอาเอาเอาน้ำหิงลุงเนาะ
เออ
อา น้ำเฮงลุงก็ได้
ซื้อ
หาหนึ่งสี่หนึ่งเนาะลุงเนาะ
หาหนึ่งสี่หนึ่งรัดไว้นะ
ค่ะค่ะ
อืม
สองตัวนี่ละเลขตัวมันเด่นอันนี้ก็หาหนึ่งนี่ละ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่า
เพราะว่า
รัดรัดไว้ตัวกั้นไว้สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะค่ะ
ค่ะกันเนาะค่ะ
กั้น
เพราะว่านอนน้ำนอนน้ำกันนี่เป็นผู้ชายแท้ๆเนาะ
เออ เออแต่อีมานั่งมานั่งนั่นเป็นภาษาอยู่แต่ว่านอนลงเป็นผู้หญิงนะ
กลับกลายเป็นผู้หญิง
ค่ะ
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 เป็นหมู่กันนะนะ
บ้านนี้ก็เอามือนี่โหบนุ่มให้มาเป็นอันเดียวกัน
มันเอามือมันดึงนมมาใส่กันหน่อยอันเดียวกัน อันเดียวกันเลย
อืมให้เป็นอันเดียวกัน
จับให้คอยจับบัด
อ้อค่ะ
พอก็บ่อยากจับว่าได้
ให้จับมือหนึ่งสองอันได้ ได้สองหน่วยเนาะลุง
เออว่าแล้วนวดมันรวมกันมันเป็นหัวเดียว
รวมกันเป็นหัวเดียว
รวบใส่กัน
หัวเดียวคือเก่าเขา
โอ้ยแหงแตกไปเรื่อยเนาะลุงเนาะ
บ้าย
อืมค่ะ
เขาก็บ้ายเลยบ้ายเขาก็เอาไว้ขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ดึงไว้ใบเขาก็บ้ายอีกตัวบัดนะ
อืม ค่ะ ๆ
ค่ะ
เขาก็ว่าไม่ยิ่งกันสี่ก็นี่ก็หนึ่งสี่บ่เขาว่ามือหนึ่งสี่ก็หาหาหนึ่งเขาว่านะเพราะว่ามือก็หานะ
ค่ะ
มือก็ 5 เนาะ
ฮะหาเออก็กั้นไว้แล้วม้วนนี่
ค่ะ
สองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
นะตัวเด็ด
กันไว้เนาะ
สี่หนึ่งหนึ่งลูกมักบ่สันเพราะว่านุ่มสองหน่วยมากำไปอันเดียวก็สิเอาเอา
ตัวเด่น สี่หนึ่ง เป็นอันเดียวกันแล้ว
เนาะ
ตัวเดียวคือเก่า
เอาเฮียงลุงนี่แหละ
เอาเฮงลุงเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็ซื้อแล้วก็ก็
ก็ถือว่าฝันดีเนาะค่ะคุณลุงเนาะฝันดีแรงเดะ
คือว่า มันดีแน่นะว่าบ่
ค่ะ
ค่ะ
บ่จะบ้ามันจะคู่ให้บายนะ
บ่แม่นว่าส่ำหนึ่ง ฝันดีแรงคุณลุงในมื้อนี้
เออแต่ว่า ให้เน้นหาหนึ่งนี่ละหาหนึ่งสี่หนึ่งสองตัวนี่ละ
ค่ะ
เน้น 51
เน้นหาหนึ่งเนาะ
เออหาหนึ่งรัดสี่หนึ่งไว้กั้นกั้นไว้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าสามตัวให้ซื้อเจ็ดหาหนึ่ง
751เนาะ
หาเป็นเลขรางสะถ่ายสามตัวข้างล่างนะ
ค่ะ
มักเลขล่างนะเบิ่ง
อืม
ค่ะ
751
เจ็ดห้าหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เลขถ่ายสามตัวล่างนะคือว่า
ค่ะ
เขาใหายมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ
แต่
ผู้หญิงย่างสุยไปเพิ่นถามลุงว่าสิซื้อตัวใดลุง
เมื่อครั้งยาง ยางว่าปุ๊บซื้อแล้วบ่เลขคนว่านะ
ค่ะ
เลขตัวนี้เราเคยว่าคนนึงเคยว่าว่าสิซื้อเลขตัวนี้เราเคยว่ามันบ่มีนะ
ค่ะ
ไปถามไปถามเลขนี้ว่ามันบ่มีถามเลขเจ็ดห้าหนึ่งมันบ่มี
ค่ะ ค่ะ
ยามแรงมาพันมันมาหาข่อยซื้อแล้วบ่เลขมันบ่ทันได้ซื้อแล้วบ่มีข่อยว่า
อืม
ค่ะ ซ้ำว่าความเคลื่อนไหวของลุงนี่ผีผู้หญิงผู้นี้สิจักเบิดเนาะ
มันสิมา มันสิมาให้ข่อยซื้อ
ค่ะ
ข่อยให้บ่ได้ซื้อข่อยบ่ทันข่อยบ่มีเลขข่อยว่า
มาบอกเนาะ มาบอกให้ซื้อ
ค่ะ
ให้ซื้อ
อืม
ต้องซื้อมันว่า ต้องซื้อมันว่า
ค่ะ
ผู้นี้ได้เนาะลุงผู้สาวเก่าที่ลุงว่าเนาะ
ซื้อ จักตัวนี้คนใหญ่เลยตัวนี้
ตอนนี้
คนละคนบ่ลุง
มันคนขาวใหญ่
ขาวบ่
นะ
คนขาวใหญ่เพิ่น
บ่แม่นผู้เก่าเนาะ
เพิ่นใส่เสื้อผ้าแบบใดคุณลุง เที่ยวนี้ เพิ่นใส่ชุดขาวบ่
มัน ถ้ามันใส่เสื้อได้มันหอมมันก็มาเอาเสือออกมันก็นอนลงเลย
โอ้ เอา ส คุ้ยเสื้อออกเลย
เสือมันก็นอนลงเลย นอนลงให้เอานมโฮมกันก็ให้บ่ายไป
อืม
ค่ะก็
แต่ว่ามันบ่มีสิบเอ็ดดอกว่ามันเอานมมารวมกันอันเดียวนะ
อืม ค่ะ
ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
มันลงข้างเดียว
เพราะว่ามาบ่พอลุงเนาะมืดก่อนเนาะ
อ่า
ค่ะ มื้อก่อนก็เป็นสีมัว
ค่ะ
ๆ แหน่จักหน่อยเนาะค่ะก็
เออเป็นหยังดอกได้ยินเสียงอยู่ดอก
ค่ะ
เพราะว่าคุณลุงนี่เพิ่นฝันดีแรง
ค่ะค่ะ
เออให้เน้นเลยหาหนึ่งไว้
ค่ะก็มาติดตามให้
เน้นเนาะลุงหาหนึ่ง
ท่านผู้
เน้น
เนาะ
ชมได้รับฟังนำกันค่ะ
ซื้อสามตัวเลยขายล่างไว้
ค่ะ
ค่ะ
ล่างสามตัวเจ็ดหาหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
กันสิบสี่ไว้นำสิบสี่สี่เอ็ด
ค่ะ
กัน 14
อยู่นี่ละเลขล่างมี
สิบ
เนาะ
เท่านี้ละ
สิบสี่สี่สิบเอ็ดเนาะลุงเนาะ
เออเลขล่าง
กัน ตัวนี้เป็นตัวกันนี่เนาะคุณลุงเนาะ
ค่ะ เออ
ตัวกันตัวกัน
ค่ะ
แล้วเป็นเลขล่างสี่เลขล่างล่างเดียว
ค่ะ ล่างอย่างเดียวตัวนี้
ต้น ตัวบนก็หายไปแล้วหูตัว
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หนึ่งหาสามหนึ่งสามหาก็หายไปแห้งรอบแรก
ค่ะ ค่ะ
เลขบนตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณลุงมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันมีแล้วพันตัวนี้เลยว่าพันยาวนะหมูเขาจะจ่อนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณแนวทางความฝัน แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเราได้รับชมรับฟังนำกันค่ะ ขอบคุณคุณลุงหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะ
โอ้ยโซ่
ะ
ขอบคุณค่ะ
มาทุกคนงวนนี่ ที่ถ่ายรายการเหมือนงวนนี่
ค่ะ
มาสรุปตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะ ตัวเลขของลุงแปงค่ะ เจ็ดหาหนึ่งค่ะ หาหนึ่งเพิ่นเน้นเนาะค่ะ กันสี่หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ ลุงแปงเพิ่นฝันเนาะค่ะ ฝันว่าผู้ชายนอนเฮียงข้างค่ะ กลับกลายเป็นผู้หญิงเนาะค่ะ เพิ่นเอามือกำนุ่มเจ้าของค่ะโหบไปทั้งเดียวเนาะค่ะ เป็นนุ่มหน่วยหนึ่งค่ะ เพิ่นตีเป็นจับเกตเพราะว่าเพิ่นดึงมือลุงเปียงไปจับค่ะ มือหาค่ะ นุ่มหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งเนาะค่ะเลขของลุงเปียงค่ะหาหนึ่งเพิ่นนิ่นเนาะค่ะ กันสี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะค่ะเพิ่นนิ่นลางตัดเอาเพิ่นว่าเนาะค่ะเจ็ดหาหนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ท่านได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากช่องป้าบนคนอีสาน กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาด แนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวดีค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนอค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โซกโซกมันมันลำลำด้วยด้วยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงแตงนอค่ะ สวัสดีค่ะ